ดวงการเงินนะครับและโชคลาภของชาวราศีกรกฎนะครับในช่วงเดือนกันยานี้นะฮะ ดวงเด่นเรื่องเงินกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาพอสมควรนะครับและที่สำคัญ คือเป็นช่วงที่มีโอกาสได้โชคลาภฟลุกๆนะฮะ จังหวะดาวต้องบอกครับคนราศีกรกฎครับเขาว่าดวงเด่นก็หมายถึงสภาพคล่องทางการเงินหรือว่าหมุนเงิน ได้ดีขึ้น บางคนครับมีงานพิเศษนะฮะหรือว่าถ้ารับงานพิเศษได้ก็จะมีงานส่วนนั้นเข้ามานะครับมีโอกาสได้เงินพิเศษงานพิเศษนะครับมันก็เลยเป็น รายได้นะฮะทางเข้านะครับคือมันไม่ใช่แบบ รวยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่ารวยจากความฟลุกนะครับกรกฎยากมากกรกฎเป็นเรียกว่ามนุษย์ต้องทำงานนะครับดาวอังคารคือดาวการงานนะครับมันฉะนั้นทำอะไรก็ตามในช่วงดังกล่าวนี้นะฮะดวงเด่นคืออาจจะมีงานพิเศษ มีรายรับที่คาดไม่ถึง มีโอกาสได้เงินต้องบอกนะว่าดวงเกี่ยวกับการลงทุนนะครับมีโอกาสได้ พอสมควรหรือว่าน่าชื่นใจนะครับฉะนั้นชาวกรกฎ ถ้ากำลังลุ้นเรื่องเงินจากการลงทุนต่างๆนะครับ ทำได้นะครับ ถ้าคุณกำลังลงทุนเรื่องอะไรก็ตามนะฮะลงทุนอาจจะลงทุนระยะสั้นนะฮะโอเคก็มีเกณฑ์ได้ดีหรือว่าสำเร็จครับจังหวะดาวเด่นอย่างคือ การติดต่อเจรจาการต่อรองครับการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเด่น เพราะว่าในช่วงเดือนนี้ดาวพุธคือการติดต่อสื่อสารพูดคุย เดินทางนะฮะโคจรเอาเงินมาให้นะครับก็แปลว่า ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการยื่นเอกสารติดต่องานคุยเดินทางหรือว่าค้าขายนะครับโอเคช่วงนี้ หวังผลหรือได้กำไรเป็นพิเศษนะฮะ มีดาวอาทิตย์คือดาวการเงินโคจรเป็นเกษตราธิบดี คือชื่อเกษตราธิบดีเนี่ยถ้าอยู่ในตำแหน่งสวยงามนะครับ มันก็จะมีโอกาสได้ เรื่องนั้นๆนะครับแล้วมันเป็นดวงเงินซะด้วยมันก็มีเกณฑ์ได้เงินนะอันฉะนั้นช่วงนี้ คาดหวังเรื่องเงินในทุกรูปแบบได้นะครับเพราะว่าบางคน มีงานประจำ แล้วก็มีงานพิเศษก็แปลว่างานพิเศษเนี่ยมันจะมีเข้ามาวานให้ช่วย จ้างงาน ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรียกว่าหมุนเงินทันเวลา มีโอกาสได้รายรับที่คาดไม่ถึง การเจรจาต่อรองมีความสำเร็จอย่างที่น่าพอใจเลยนะครับฉะนั้น ถ้าใครหวังผลหรือว่ามีอาชีพอะไรก็ตามนะฮะ แล้วสามารถจะหาช่องทางการเงิน ส่วนตัวของเราได้ครับ ทำเลยครับดวงมันเด่นมากๆนะฮะแม้แต่การกู้ยืมนะครับบางคน เงินไม่ค่อยมีนะฮะแต่กำลังทำเรื่องกู้ยืมนะครับหรือบางทีจะทำเรื่องกู้ยืมเพื่อลงทุน เพื่อซื้อทรัพย์สินสิ่งของนะฮะสำคัญก็สามารถทำได้ดีครับทำได้สำเร็จก็มีโอกาสได้เงินในส่วนนี้นะครับก็จังหวะดาวมันดีในจุดนี้แหละ ประการต่อมา ดวงเด่นอีกอย่างหนึ่งครับคือมีโชคฟลุกนะฮะ ดาวโชคลาภนะครับยังโคจรสวยเพียงแต่ว่าต้องระวังนะฮะถ้าพูดถึงโชคฟลุกนะครับใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแบบลอตเตอรี่นะครับหรืออะไรก็ตามนะอันนี้ต้องระวังนะฮะ ดาวศุกร์นะครับโคจรดาวศุกร์โชคลาภโคจรเล็งดาวราหู ราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งการหลอกลวงนะครับ ฉะนั้น ถ้าจะหวังผลเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ระวังจะพลาดนะฮะ มันได้เงินจากความเหนื่อยอะง่ายๆ หรือได้เงินจากการทำงานนะอันนี้ชัดเจน หรือมี ก็เรียกว่าแฟนนะครับหรือใครบางคนพอช่วย support บางเรื่องโอเคอันนี้พอได้เพียงแต่ว่าถ้าเน้นเรื่องของเงินเข้ามาเต็มที่จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ครับ ยังไม่ถูกฮะ มันยังต้องทำงานนะฮะก็ต้องพูดตรงๆแล้วกันนะครับว่า ดวงมันเด่นเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเพื่อนๆอาจจะมีงานพิเศษโอเคอันเนี้ย ถือว่าได้เลยนะ หรือว่ามีงานประจำแต่ต่อยอดเป็นเงินทองได้หรือใครค้าขายช่วงนี้จะทำการตลาดจะ จัดโปรโมชั่นนะฮะหรือว่าจะทำอะไรที่เกี่ยวกับ รายรับพิเศษก็ได้ในส่วนนี้เข้ามานะครับก็เรียกว่าเป็นจังหวะดวงที่เด่นเรื่องของเงินทองแล้วก็รายรับที่คาดไปถึงนะครับพอได้อยู่นะครับ คำว่าโชคฟลุกของคนราศีกรกฎ คือโชคเกี่ยวกับงานนะ บางทีลูกค้า ที่น่าชื่นใจเข้ามา ลูกค้าเก่าๆกลับมา มีคนสั่ง ผลิตสินค้าหรือว่าซื้อของล็อตใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะมือมันมีเรื่องที่แบบน่าชื่นใจกว่าปกติอันนี้ได้นะครับ ก็แปลว่าดวงหนีพ้น นะฮะเงินที่มาจากงานนะฮะหรือว่าคนช่วยเหลือพอมีบ้างแต่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอันนี้ไม่ค่อยลุ้นนะครับโอเคเนาะ ทีนี้ครับ ดูเรื่องเงินก็ต้องมาดูเรื่องค่าใช้จ่ายบ้างนะครับเพราะว่ารายรับเราคุยแล้วว่าโอเคเข้ามานะครับมากกว่าปกติ มีโอกาสมีคนช่วยเหลือถ้าเดือดร้อน แต่รายจ่ายนะครับมีอะไรบ้างดังนี้ฮะเรื่องแรกคือค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัว ในช่วงขวบเดือนนี้จะเพิ่มกว่าปกตินะครับ บางครั้งอาจจะมีรายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่มองไม่เห็นรายจ่ายปุบปับฉับพลันเข้ามานะฮะมันก็ทำให้เรากังวลทำให้รู้สึกเอ๊ยยังไงต่อนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายในส่วนด้วยนะครับ มีดาวเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาเด่นนะฮะถ้าเพื่อนๆมีเรื่องต้องคุยต้องเคลียร์ต้องจัดการ ต้องพูดถึงหรือว่าง่ายๆคือถ้ามีเรื่องอะไรที่จำเป็นต้องมีใช้ปากใช้วาจาในการติดต่องานนะครับ สำเร็จนะฮะตัวเราเองชุดนี้วาจาเด่นมากนะครับ พูดคุยโน้มน้าว แล้วก็ขายงานก็ได้นะครับ ขอให้ช่วยก็ได้นะฮะ ขอตังค์นะฮะแฟนนะครับหรือว่าใครที่ เราสามารถคุยได้เนี่ยก็สำเร็จนะครับ ทวงหนี้สินโอเคมีลุ้นนะใครที่แบบเป็นเจ้าหนี้นะฮะก็มีลุ้นครับเขาว่าทวงคือไม่ใช่แบบไปทวงก็เลยได้ทันทีนะครับแต่โอเคเขารับปากนะจะว่าอีกกี่3 วัน 7 วันนะฮะหรือว่าครึ่งเดือนคือเงินรอบต่อไปถ้าเขาได้เขาก็จะให้เราอะไรเงี้ยแปลว่าสามารถจะทวงได้อยู่นะครับแล้วก็ ช่วงนี้ดาว มันจะมีการเดินทางระยะสั้นบ่อยนะครับหรือว่ามีการเดินทางอาจจะออกงานนะครับ ออกอีเวนต์นะฮะบางคนทำงานหรือว่า มีคนในครอบครัวนะฮะบางท่านอาจจะช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายหรือช่วยแชร์ค่าใช้จ่ายบางอย่างก็เรียกว่าดวงการเงินสัญญาณมันดีกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมารายจ่ายมีอะไรบ้างครับอย่างที่บอกว่ารายจ่ายเข้าของเครื่องใช้ในบ้านมันเสียมันแตกมันพังนะครับก็ต้องเอาไปซ่อมหรือซื้อใหม่แล้วเป็นของที่พอจะมีราคารายจ่ายต่อมาระวังคนกู้ยืมนะครับอันนี้ต้องระวังรายจ่ายที่ต้องระวังที่สุดคือการลงทุนนะฮะถ้าต้องลงทุนอะไรก็ตามช่วงนี้มันมีโอกาส เรียกว่าเสียหายนะครับแต่ว่าไม่ได้แบบเสียเยอะนะครับเพียงแต่ว่า มันอาจจะไม่ได้อย่างใจนะฮะอย่างที่เราต้องการเราต้องการได้มากกว่านี้แต่ทำมันมาเอ้ามันไม่ค่อย บวกลบคูณหารมันปริมาณเท่าทุนอะไรเงี้ยกลายเป็นเหนื่อยฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นพอเข้าใจนะฮะเรื่องเงินถือว่าถ้าเทียบกับช่วงเดือนที่ผ่านมาถ้าใครที่ยังจำความรู้สึกของเงินทองที่ผ่านเดือนที่ผ่านมาได้ เดือนนี้โอเคเงินดีขึ้นครับโอเคฮะโชคดีความสุขครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับเรื่องของเงินทองนะสวัสดีครับ